ขณะนี้ เรียกว่าเดินจงกรม การเดินจงกรมนั้น เราฟังไปด้วย และก็จะช่วยให้เรามีสติ เป็นผู้กำกับกาย ของการเดิน แต่เอาสัมปชาโน ความรู้สึกเป็นที่ตั้ง ตามฐานเวทนา ใครขณะเมื่อฐานเวทนาพ้นจากพื้นคือฝ่าเท้าของเรา และขณะเมื่อเสือกเท้าไป สัมปชาโนจะมีในการฐานกายของกายเคลื่อนไหวไป มีสติตื่นกำชับกำกับกาย ทำกายให้ตรงอุชุงกายังปณิธานิ ตั้งกายให้ตรง ปริมุขขัง สปิ อุปัฏฐเปทวา การยกตั้งสติไว้เฉพาะหน้าในการยกในการเสือกเท้าไป จะไปเดินไปแห่งหนตำบลใด เราก็ต้องใช้อารมณ์ มหาสติปัฏฐานสี่เป็นอารมณ์ ที่ที่พุทธสมเป็นอันเป็นสมบัติของพุทธิบิดาของพวกเราทั้งหลาย วันนี้ เราได้สมบัติพุทธบิดา เราจะพาตัวรอด แม้แต่นางภิกษุณี พระอานนท์ไปสอนนางภิกษุณี ก็สอนอย่างนี้แหละ สอนให้นางภิกษุณีมีจริยามารยาท ของการปฏิบัติธรรม พร้อมเพรียงกัน พระคุณเจ้าในขณะเดินนั้น คำว่าสำรวมกาย ต้องเก็บกายนะ ไม่เดินแกว่งแขน ถ้าหากจะเอาแขนลง ต้องมีสติควมกาคุมกายไว้ ไม่ให้กายไกวไปไกวมา ไม่ให้กายโอนกายเอียงไปเอียงมา ทรงกายไว้ให้ตรง เสือกเท้าให้ตรงเส้นทาง ไม่แบะปลายเท้า ไม่ยกเท้าขึ้นส้นเท้าขึ้นก่อน ไม่จิกปลายเท้า ลงเท้าเสมอกันกันขึ้นขึ้นเสมอกัน คือผิดกับการเดินธรรมดา เอาสติควมคุมไว้ ในฐานการเดินจงกรม และทำความสังเกตด้วยว่า อารมณ์ถึงการนึกคิดมโนนึก ตอนนี้เราไม่พูด เราก็มีสามอารมณ์ อารมณ์นึกคิดอย่างหนึ่ง อารมณ์ฟังอย่างหนึ่ง อารมณ์ฟังไม่เป็นไร เพราะว่าเรานำการปฏิบัติพอผ่านไปก็ดับไป ท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เรื่องเดินจงกรม เป็นเรื่องสำคัญ เป็นภาพพจน์บทบาทของวิปัสสนา ได้ดีแล้วท่านจะเห็นผลงานต่อไป เป็นการเอาสติเข้าไปกำกับกาย ทำให้วินัยสวยงาม ทำให้เกิดทิฏฐิได้ง่าย สติปัญญาไวยังรู้ได้ทุกอย่าง ขอให้สำเนียกนึกกรึกในการเดินจงกรมให้ดี เป็นการทำมัญญาตของพระให้ได้สวยงาม เดินไม่ใช่แบบเดินย่องจ้องจับความรู้สึกตามฐานเท่านั้น ไม่งอเข่า จนเกินไป ถ้ามันมือมันมีการเมื่อยมาก เราก็ไขว้หน้า ไขว้หน้าเมื่อยเราก็กอดอก กอดอกถ้าหากว่า ถ้าเดินอยู่ที่ตอน นี้เราจะไขว้หลังก็ได้ แต่ว่าในที่ประชุมศาลาไม่ควร การเดินจงกรม มีบทบาท ฐาน เพราะเป็นฐานกายกับฐานเวทนาในเวทนา การเดินจงกรม เป็นอารมณ์ที่รีด กิเลสออกได้มาก เราไม่ใช่เดินเพื่ออะไร เดินเพื่อหาความรู้สึกเป็นการงานของมรรค เป็นการงานของมหาสติปัฏฐานสี่ เป็นทางสายเอกของสติปัฏฐานสี่ ถ้าเราเดินไม่มีสติล่ะ เขาเรียกว่าเดินด้วยโมหะ ความหลงลอย ละเลงหลงหลงลอย ไปตามอารมณ์ของการนึกคิด เพราะจิตว่างไม่ได้ จะต้องนึกคิดไปตามอารมณ์ของตัวเองเสมออยู่ในโลก พอเราอยู่ในโลกมันก็เสพของในโลกไว้เก่า และใหม่ อดีตอนาคตทั้งเก่าและใหม่ มา ผสมกลมเกลียวกันให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองอยู่ตลอดไป ท่านจึงวางวิจิกิจฉาความลังเลไว้ เอาแน่นอนของจิตไม่ได้ วิจิกิจฉาความลังเลเอาแน่นอนของจิตไม่ได้ เราจะมีความแน่นอนอย่างไร เราจะเป็นความไม่ประมาทอย่างไร องค์สมเด็จพระจอมไกรอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงความไม่ประมาทไว้ แม้แต่การเดินจงกรมเราก็ไม่ประมาท นอนอยู่ก็ไม่ประมาทนั่งอยู่ก็ไม่ประมาท ท่านได้กล่าวไว้ว่า ใกล้พระโจใกล้พระองค์จะนิพพานวางหลักไว้ จตุสุภิกเวฐาเนสุอัตตรูเปนะอัปปมาโทสติเจตโสอารักโขกนิโย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความไม่ประมาท เธอจงเจริญสติปัฏฐานสี่ให้มากให้มีให้เกิด ไว้เถิด เป็นการควบคุมกำกับทั้งกาย ในและกายนอกทั้งกายทั้งวินัยทั้งวาจา และก็ทั้งทั้งธรรมะทางใจด้วย อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม จึงใดเป็นไปเพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดดังนี้ แสดงถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า แสดงถึงสี่สิบห้าพรรษา ตั้งแต่ปรารภมาตรัสรู้ใหม่ๆมาจนถึงสี่สิบห้าพรรษา ท่านจึงจัดเป็นทางสายเอกไว้ ท่านสังเกตดูในการเดินจงกรมของท่านพระคุณเจ้าภิกษุสมณเณรทุกรูป เพราะเราไม่ต้องใช้ถึงในวังที่เขาใช้ เอาผ้า ขวด หรือถ้วยชาวางบนศีรษะ หัดให้คอตั้งคอกลง อันนั้นก็เป็นการฝึกให้มารยาทดีเหมือนกัน แต่เราไม่ถึงกันนั้น การฝึก เรียกว่า เราฝึกไปตามฐาน การฝึกไปตามฐานญาณจะเกิด ทีนี้สำหรับเมื่อเราจับในขณะยกวาบได้แล้วเสือกได้แล้ว ให้เราทำความสังเกตต่อไป จะเก่าเข้าชำนาญเข้า ในฐานกายได้แล้ว จะมีความรู้สึกกระเทือนถึงในทรวงอกเหมือนกัน เพราะรวมลงที่ใจ อาการรวมลงที่ใจนั้น ให้สังเกตดู พอเท้าเราดับ ยกดับ เท้าก็วับดับ ถึงหัวใจก็วับดับด้วย นี่เป็นข้อสังเกต ขึ้นไปอีกขั้นตอนหนึ่ง แล้วก็จะถึงกันพอเท้ายกวับดับ ใจที่เต้นก็ดับ ใจเต้นดับ ที่เท้าก็ดับ ทำความสังเกต ทีนี้เวลาเราเสือกไป ที่ปลายเท้าเราก็เสียว ที่หัวใจเราก็เสียว อันนี้เรียกว่า สันทิฏฐิโกบรรลุแล้วเห็นเอง พูดเนี่ย เราเห็นเอง แล้วพระคุณเจ้าทุกรูป ที่เข้าถึงก็เห็นเอง ต้องเอาให้เห็นเองให้ได้นะมาแล้วจะได้เป็นที่ยืนยัน เราจะได้เป็นปากเป็นเสียงแทนพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่เห็นเองจะเป็นปากเป็นเสียงแทนพระพุทธเจ้าของเราไม่ได้ ถ้าเราเห็นเองเราก็เถียงแทนพระพุทธเจ้าได้ เพราะว่าพุทธศาสนาเนี่ย ที่จะอยู่จะโด่งดังมีชื่อเสียงได้ก็ต้องอาศัยศิษย์หาสาวกของพระองค์นั้น ถึงพระครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันที่สอนลูกศิษย์ต้องเป็นที่ยืนยัน ประคับประคองครูบาอาจารย์ คำสอนของพระพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์นำมามาสอน เราต้องให้เห็นเอง ทีนี้เวลายกเท้าขึ้นมันวูบถึงหน้าอกเสือกไปก็เสียวถึงใจ ทีนี้เวลาเท้าลงเต็มเท้าลงเต็มเท้า กระทบกับพื้นแล้วก็จะกระเทือนถึงหน้าอกด้วย นี่เป็นขั้นที่สองต่อไป ถ้านักปฏิบัติต้องทำความสังเกตไว้ในใจของตัวเองด้วย เรียกว่ามนสิการโดยแยบคาย โยนิโสวิจิเนธัมมังปัญญายถังวิปัสสติ ปัจโชตัสเสวะนิพพานังวิโมกโขโหติเจตโส การเฟ้นธรรมโดยในขณะเดินจงกรมแยบคายแล้วจะยกก็ดีจะเสือกก็ดีจะลงก็ดี จะเห็นอัฏฐะคือกายในเวทนาในจิตในธรรมในนั้น โดยแยบคาย แจ่มแจ้งโดยปัญญาความหลุดพ้นย่อมย่อมมีเหมือนความดับอันประทีปแห่งใจชัชวาลฉะนั้น พุทธภาษิตได้กล่าวไว้ว่าเมื่อเจริญให้มากแล้วดีแล้วจะเป็นพระเสขะบุคคลอเสขะบุคคลได้ คือพระโสดาบันบุคคลเป็นต้น อ่าแล้วก็ เมื่อการขั้นต่อไป สำหรับผู้มีอารมณ์สูง สำหรับผู้มีอารมณ์สูง อาการที่อารมณ์สูงดูได้ถึงสามตอน ในขณะยกเท้าขึ้น กระเทือนถึงในหน้าอก นะ เป็นนั่นด้านนามธรรมด้านปฏิบัติ แล้วก็ดูต่อไปถึงทางมโนทวาร มโนทวารจะออกวูบพร้อมกันกับทางมโนสัมผัสและ กายวิญญาณที่ยกในขณะถึงนี้เราดูได้สามตอนนะ และดูไปก็ให้แยกมันเป็นแถบ เพราะว่ากายของเรามีสองเสียงแบ่งศูนย์กลาง เมื่อเราก้าวเสือกไปก้าวหนึ่งมันจะไปแถบหนึ่ง ก้าวหนึ่งมันจะไปแถบหนึ่ง เพราะวิญญาณมันทำให้เคลื่อนไหวไปทีละแถบ เรายกมือแถบหนึ่งก็ไปแถบหนึ่ง ถ้าหากเรายกแถบนี้เมื่อเราแยกได้ มโนสัมผัสจะมีแถบนี้ และมโนวิญญาณจะขึ้นแถบขวา ถ้ายกแถบซ้ายมโน สัมผัสจะผัสสะแถบซ้าย และมโนวิญญาณจะขึ้นแถบซ้าย เหมือนเรานั่งสมาธิอยู่เฉยๆนี่นะ เราก็ต้องความสังเกตไว้ว่า มโนสัมผัส มีทั้งด้านซ้าย มีทั้งด้านขวา เป็นปกติ ถ้าเราบังคับอยู่ตรงกลาง ไม่ได้ ถ้าตรงกลางมันกระชั้นชิดเป็นเป็นการเบ่งหรือเป็นวิคัมพนะประหาร ประหารด้วยการบังคับจิต พระวิปัสสนามันเป็นตัวปกติ มีช่องทางของการเดินเป็นปกติ แต่เราจับให้เป็นปกตินี่แหละ ที่จะเดินกิเลสมันเดินเป็นปกติ เราก็ต้องจับธรรมะธรรมชาติ หนามยอกหนามบ่ง เมื่อเรามีความชำนิชำนาญอย่างนี้แล้ว การจะเหลียวซ้าย หรือการจะแลขวา จะเผลอไปบ้าง ตอนที่เราเวลาเรายืน ที่ตอนเรายืนเราต้องฝึกคอ เหลียวซ้ายแลขวา แล้วก็การฝึกเดินจงกรมนี่ก็ต้องฝึกคอด้วย ช่วยเป็นกำลังเรียกว่าสำรวมอินทรีย์ ทอดสายตาชั่ววาหนึ่งของเราเอง ทอดสายตาชั่ววาหนึ่งของเราเอง ไม่ใช่เดินอย่างชีกูชีเก๋เดินอย่างไม่ได้กำหนด เพราะเราเดินกำหนด เพื่อมีความประสงค์จะตัดความกำหนัด ถ้าเราไม่เดินกำหนดมันก็มีความกำหนัดในกามอารมณ์ต่างๆมีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ตัณหาทั้งสามมันก็แห่ เอาเราไปดีและไปชั่วบุญและบาป ไม่รู้ไม่มีหิริความละอายโอตตัปปะความแสดงกลุ้งกลัวอะไร คนเราปราศจากสติปัฏฐานสี่เสียแล้ว ไม่ว่าพระคุณเจ้าหรือสามเณรองค์ใดก็ตาม ถึงจะเป็นผู้เฒ่า วัยชรา ถึงตาหูจะฝ้าฟางอย่างไรก็ตาม ถ้าเราไม่ได้เจริญมหาเป็นข้อของใหญ่ สติปัฏฐานสี่ทางสายเอกแล้วนึกว่า พาตติโรวากโรติวา พูดอยู่ก็ตามทำอยู่ก็ตามตโตนังทุกขมันเวติต้องไปเสวยผลคือทุกข์แน่ เพราะจิตเศร้าหมอง จิตเตสังกิริเถทุกขติปาติกังขา แปลว่าไม่ได้ทำสจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานาสาสนัง ตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าทุกพระองค์มา เราก็รู้อยู่ แต่หามีผู้นำบอกไม่ ก็เป็นประเพณีของการบวชของเมืองไทย เราไม่บวชเป็นประเพณีเราบวชหนีสงสาร เราไม่ต้องมานั่งรับประทานพลานก็สุขชาวบ้านชาวเมืองเขา เราตาดีหูดีจมูกดีกายดีแรงดี อย่างน้อยๆเราเป็นลูกจ้างเขาก็พอกินพอใช้ วันละสิบบาทยี่สิบบาทเราก็พอใช้บัดนี้ พิจารณาเนืองๆว่าเรามีเพศต่างจากฆราวาสแล้ว อาการกายกิริยาวาจาอย่างอื่นที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ยังมีอยู่อีก เราไม่ได้เพศฆราวาสวิสัย ขอให้พระคุณเจ้าภิกษุและสามเณรจงกำหนดจดจำในคำนี้ไว้ด้วย จะได้ช่วยเป็นพลังภายในของการสมาทานศีล เป็นพระต้องเป็นผู้นำชาวบ้านเป็นช้างเท้าหน้า เป็นช้างเท้าหน้าต้องก้าวเรื่อยไป เท้าหลังให้ได้ตามอุบาสกอุบาสิกา บัดนี้เป็นเวลาที่เราเดินจงกรม อาการเดินจงกรมนี้ เรากำหนดได้นาน ถ้าเราเดินแล้วพระอาจารย์เมื่อปฏิบัติ ต้องเดินตั้งแต่บ่ายหนึ่งโมงฉันเพลแล้ว ถึงบ่ายสามโมง เดินได้พอดีก็สามชั่วโมง การเดินจงกรม แต่นี่เราประกาศไว้ในล็อกเพียงว่า เดินชั่วโมงเดียว และกลางคืนชั่วโมงหนึ่ง ก็เป็นการที่ฝึกแล้วพระคุณเจ้าก็เดินวงระยะใกล้ไกล การเอาสติควบคุมไว้กายในบริเวณวัด พระคุณเจ้า ไม่ได้ทำอะไร โยธาธุระ ห้าโมงนี้เราก็ออกกายบริหาร กวาดวัดวาเกลี่ยที่เกลี่ยทราย เป็นหน้าที่ที่ลุ่มดอนอะไรต่างๆรักษาความสะอาดบ้างเล็กน้อยเพื่อออกกำลังเพื่อขยายตัว เพราะว่าเราไม่ใช่หมายถึงจะทำเฉพาะแต่ตอนบ่ายสองโมงนะ เรามาปฏิบัติไม่ใช่ทำแต่ว่าเพียงสองทุ่ม หรือบ่ายหกโมงครึ่ง เราต้องทำให้ติดต่อกันทุกระยะ อารมณ์จะได้เบ่งตัวเช่นอย่างเวลาฉันเช้าแล้วเนี่ย เราก็เข้าที่นั่งตรงโคนไม้ เราต้องบัญญัติคำพูดหน่อยหนึ่งเรามีเวลา ที่เราจะเฟ้นธรรมะโดยแยบคายแล้ว เราก็นั่งสมาธิ อยู่ตามต้นไม้จนกระทั่งเวลาถึงตอนเที่ยง ก็ได้ยินคังทำภัตกิจ ทำภัตกิจแล้วก็ยังมีเวลากำไร เราไม่จำวัดกลางวัน เราก็ทำจนกระทั่งบ่ายสองโมง อาการบ่ายสองโมงนี้นั้นเรามีความประสงค์ว่า เราให้มีความสามัคคีกัน เพื่อฝึกซ้อมทางกายเพื่อรวมกันเป็นภาพพจน์ไม่เรี่ยราดและละ แสดงว่าเป็นความสามัคคีกัน และเห็นหน้าเห็นตากันพอให้จานถ้ายังชั่วสักหน่อย ก็ไม่ทอดทิ้งหรอก ก็จะไปปฏิบัติ ควบคุมเท่าที่จะไปควบคุมได้ กลางคืนก็ดีกลางวันก็ดีขอให้ช่วยยังชั่วอีกหน่อยก่อน อ่าแล้วก็มานั่งสมาธิกันมั่งยืนยกมือกันบ้าง พับเพียบกันบ้าง ตามอัธยาศัย ที่บนศาลาการเรียนหลังใหญ่ ถึงจะร้อนเราก็พักผ่อนพัดลมพอมีระบายไว้ได้บ้าง แล้วก็ อยู่ในประมาณสองชั่วโมง พอสองชั่วโมงเรียบร้อยแล้วเราก็ ได้มาเดินจงกรมอย่างวันนี้อีก แล้วก็ เดินจงกรมวันนี้จนกระทั่ง ถึงหกโมงก็ขึ้นอีกตามเคย หกโมงแล้วเวลานั้นเราสวดมนต์นิดหน่อยเพียงกะเพียงสวดสามสิบนาทีเท่านั้นนะ สวดมนต์เพียงสามสิบนาทีเพื่อขยายกิริยาบถขากรรไกรให้อาหารมันย่อยถ้าเราได้พูดมาเสียงมันไม่แห้ง สวดสักสามสิบนาทีแล้วก็บรรยายสามสิบนาที เป็นชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เดินจงกรมกัน พอเดินจงกรมกันแล้วก็มีกำไรเราอีกเราจะนั่งสมาธิจึงเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ได้ ตีสองก็ได้ แล้วเวลาตีสี่ตีห้าเราก็ลุกขึ้นตีสี่แล้วตีสี่ระฆังหัวตะเปียมตีระฆัง มียามตีระฆังเราก็ต้องฟังเหมือนกัน สัญญาเป็นสัญญาเวลาต้องเป็นเวลา วิปัสสนาสติเป็นผู้ตื่นจึงจะคุ้มครองได้ เรานับถือศาสนา ไม่ใช่อุปมุยหกา บวชเพื่องมงายไม่ได้อย่างญี่ปุ่นถือศาสนา ก็อย่างทิเบตเนี่ยถือศาสนางมงาย ไหว้เบญจางบัณฑิตไหว้อยู่นั่นแล้วสวดอยู่นั่นแล้วนะ อาถือศาสนานี่เป็นเกาะพยันอันตรายคุ้ม วิธีการบ้านเมืองรักษาไว้ได้ก็สติปัฏฐานสี่ การเจริญศาสนาสติปัฏฐานสี่มันรู้เหตุการณ์หลายประการ คุณวิเศษมีทุกประอย่าง เหมือนอย่างกะนางภิกษุณีได้ถามพระอานนท์ หลายคนนางภิกษุณีมาล้อมกันถาม ว่าคุณวิเศษที่จะไปจากการเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างอื่นมีไหม พระอานนท์ก็ตอบว่าน้องหญิงคุณวิเศษที่จะเกิดทางอื่นนั้นไม่มีไม่มี มีที่เจริญสติปัฏฐานให้สี่ทั้งมากให้เกิดให้มี จะมีคุณวิเศษเป็นพระเสขบุคคลมีพระโสดาสกทาคานาคาอรหันต์ สติปัฏฐานสี่ถ้าทำถึงเจ็ดวัน เป็นพระอนาคามีถ้าสังโยชน์ยังเหลืออยู่สามารถเป็นพระอรหันต์ได้ พระอานนท์ได้ตอบกับนางภิกษุณีว่าอย่างนี้นี่เป็นสักขีพยาน ใน สังยุตตนิกายมหาวรวรรค พระอานนท์ว่าน้องหญิง การเจริญมหาสติปัฏฐานสี่นั้น เป็นจริยาธรรมของกุลสตรีด้วย และกุลสตรีมีความระเบียบเรียบร้อย มีความนิ่มนวล มีสติกำกับอยู่มีหิริมีโอตตัปปะมากกว่าบุรุษเพศ เธอต้องกำกับให้มหาสติปัฏฐานสี่อยู่กับกาย มีใจอยู่กับตัวเดินที่ไหนไม่ประกาศความชั่วประกาศแต่คุณงามความดีเท่านั้น แม้แต่นางภิกษุณีก็ ชื่นชมในภาษิตนี้อยู่เสมอไป แล้วพระอานนท์ก็ได้มาเฝ้าพระพุทธเจ้า ว่าได้อธิบายเรื่องมหาสติปัฏฐานสี่ทางสายเอก ให้แก่นางภิกษุณีอย่างนี้เป็นไฉนพระอานนท์สาธุว่าดีแล้ว แม้แต่ว่า สิ่งที่เป็นไปที่อธิบายมาแล้วเป็นการถูกต้องทางสติปัฏฐานสี่ อันความเข้าใจคุณวิเศษที่จะเกิดขึ้นก็เกิดจากมหาสติปัฏฐานสี่เพราะเป็นตัวจักร เป็นตัวหมุนเป็นตัวเดิน ซึ่งไปนำไปสู่อมตะคือความพ้นทุกข์ การเจริญให้มากแล้วสติปัฏฐานสี่ให้เกิดแล้วมีแล้วเป็นพระอริยบุคคลเป็นนิยากธรรม นำดวงวิญญาณของคนออกให้พ้นจากกองทุกข์ได้โดยชอบด้วยการปฏิบัติตามเรา พระตถาคตได้บัญญัติแก่พระอานนท์พุทธานุชาที่ไปสอนนางภิกษุณีมา เราแสดงถึงว่าที่ เพราะฉะนั้นเมื่อการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เราปรับปรุง ตัวเองให้ดีขึ้น มาปรับปรุงความเจริญให้ก้าวหน้าขึ้น อาการทุกสิ่งทุกอย่างต้องปรับปรุงตัวเองด้วยนะ เราต้องปรับปรุงตัวเองเราด้วย ถ้าเราไม่ปรับปรุงตัวเราเอง เพราะเรามีสติเข้าไปปรับ มีสัมปชานโนขึ้นให้รู้ตัว ไอ้การปรับปรุงตัวเองนั้น ต้องมีสติเข้าไปปรับตัวเองนะ เอาสัมปชานโนความรู้สึกอันนี้แหละ ซึ่งจะนำอภิชาโทมนัสสังออก นำความพยาบาทออก นำความเห็นผิดออกจากทำนองครองธรรมได้ ก็อาศัยสัมปชานโนคือความรู้สึกตัวนั่นเอง อาตาปีสัมปชานโนสติมาวินัยโลเกปิชาโทมนัสสังเนี่ย เราต้องรู้ว่าเราไม่ต้องไปสุ่มปลาที่โน่นสุ่มปลาที่นี่ สุ่มปลาไปที่ปลาผุด เพราะที่ปลามันผุดตรงไหนฐานไหนตัวปลาก็อยู่ตรงนั้น ที่เราเคลื่อนกายเนี่ยเมื่อเรายืนอยู่ เรายืนอยู่ นะสมมติว่าเรายืนยกมือหรือหรือยืนกำหนด กำหนดความรู้สึกที่ใต้ฝ่าเท้าเนี่ยอยู่แต่ผู้เดียวนะสังเกตดู มันจะมีความยวบยวบอยู่ใต้ฝ่าเท้าเป็นฐานเวทนา แล้วก็ทำความสังเกตในความรู้สึกนั้นด้วย แล้วก็จะมีความเฮือกถึงกับมโนทางใจ และให้สังเกตทั้งมโนทางใจและมโนวิญญาณด้วย และถ้าหากว่า เรายกมือก็ดีเหมือนกันเวลาเรายืนเวลาเรายืนนี่ใช้ดูจิตก็ได้นะ ดูที่มโนสัมผัสก็ได้ดูที่มโนวิญญาณก็ได้ ดู อ่ะ ดูที่เท้าสัมผัสกับพื้นก็ได้หรือจะมีการยกมือก็ดี นะ อาการยกมือนี่วิกิริยาบทยืนหรือกิริยาบทนั่งอนอนก็ได้นั่งก็ได้นะ อาการยกมือเนี่ยมันทำให้สติดีขึ้นนะ ช่วยไอ้สัมปชานโนตัวนี้แหละ ตามฐานตัวนี้แหละ ช่วยทำ